ส่วนใหญ่พร้อมแล้วก็ตั้งใจ เจริญสมาธิภาวนากัน ปรับร่างกายเรา ให้สบายเลย ให้ทั้งเนื้อทั้งตัวเรา มีแต่ความสบาย ขาขวาทับขาซ้าย ก็วางอย่างสบาย มือขวาทับมือซ้าย ก็วางอย่างสบาย นิ้วชี้มือขวาจรดหัวแม่มือข้างซ้าย ก็วางอย่างสบาย กายตั้งตรง สบายสบาย หลับตา ก็หลับตาเบาๆหลับตาแค่ผนังตาแตะกันเบาๆ หลับตาเหมือนเปลือเปลือตา หลับตาเหมือนเอาขนตาชนกัน ให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายหมดเลย กล้ามเนื้อหนังศีรษะ กล้ามเนื้อใบหน้า ผ่อนคลายหมดเลย ทั้งคอบ่าไหล่แขนขาลำตัว ทุกๆส่วนเลย มีแต่ความสบาย ทั้งเนื้อทั้งตัวเรา มีแต่ความสบาย สบายเนื้อสบายตัว สบายหมดเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวเรา มีแต่ความสบาย นั่งแล้วเหมือนตัวเบาๆตัวเหมือนจะเหาะจะลอยได้เลย เนื้อตัวเบาๆ แล้วก็ปวดเมื่อยยากเลย เนื้อตัวเบาๆมีแต่ความสบายหมดเลย ไม่เกร็ง ไม่รู้สึกลำบาก ส่วนใดส่วนหนึ่งเลย มีแต่ความสบาย พอเราปรับร่างกายดีแล้ว จากนี้เราก็ปรับที่ใจของเรา ทำใจสบาย ทำใจเราให้ใส ทำใจให้เบิกบาน ไม่ไปคิดเรื่องกลุ้ม เรื่องลำบาก เรื่องทุกข์ร้อน ภาระหน้าที่การงานอะไรต่างๆนานาวางไว้ก่อนเลย เรากำลังทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่หน้าที่ในการหาทรัพย์ ในการ ดูแลอย่างนั้นอย่างนี้ไปเนี่ย หน้าที่ที่ดีที่สุดคือหน้าที่ทำจิตเราให้บริสุทธิ์ ให้หลุดให้พ้น จากกิเลสอาสวะ การตามทรัพย์ตามสมบัติอะไร ก็มีส่วนสำคัญเป็นสิ่งสำคัญเนี่ย แต่การสะสมสมบัติ ที่เป็นอริยทรัพย์ ตรงนี้สำคัญกว่า ใจใสๆจะเป็นอริยทรัพย์ติดตัวเราไป ตลอดชีวิต มนุษย์ส่วนใหญ่แสวงหาแต่โลกียทรัพย์ หาแต่ทรัพย์ภายนอก ทุ่มเทชีวิตหา สละเลือดเนื้อหา จะตบตี จะทำร้าย จะผิดศีลหรืออะไรก็ตามทีเนี่ย ก็มุ่งเน้นมุ่งหาโลกียทรัพย์นั้นมาให้ได้ ตลอดชีวิตเป็นอย่างนั้นเลย ทั้งทั้งที่โลกียทรัพย์นั้นหาก็ยาก รักษาก็ยาก ดูแลก็ยาก พอกพูนก็ยาก เอาติดตัวไปข้ามชาติก็ไม่ได้ แต่โลกุตระทรัพย์ หรืออริยทรัพย์เนี่ยหาก็ง่ายกว่า เช่นเราหลับตา ทำสมาธิอย่างนี้ก็ได้เลยอริยทรัพย์ติดตัว ได้สมบัติที่เป็นทิพย์ติดตัวแล้วเนี่ย รักษาศีล ศีลนั้นก็เป็นบุญกุศลติดตัวไป ข้ามภพข้ามชาติได้ ในอริยทรัพย์นี้ หาก็ง่าย รักษาก็ง่าย นะถ้าจิตใจดี การรักษาศีลก็เป็นปกติธรรมดา พอกพูนก็ง่าย ทำให้มากขึ้นนั้นง่าย เอาติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้อีก ใช้ข้ามชาติเนี่ย ใช้นับภพนับชาติไม่ถ้วนได้ อย่างนี้ควรแสวงหามากกว่า ควรสะสมมากกว่า ควรทุ่มเทมากกว่า ควรอุทิศวันเวลามากกว่า การฝึกใจเราให้ใส ด้วยการทำสมาธิภาวนาอย่างนี้เนี่ย สำคัญทีเดียวนะ สำคัญมากๆเนี่ย ให้ใจหยุดใจนิ่ง ใจใสๆบริสุทธิ์ ไม่นึกไม่คิดไม่กังวลเรื่องอื่นๆเลยดังกล่าวมาแล้วเนี่ย สู้ ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ที่เป็นอริยทรัพย์เป็นโลกุตตรทรัพย์ ที่เรากำลังทำภาวนานี้ไม่ได้เลยเนี่ย ให้ใจหยุดใจนิ่ง สบาย ทำใจหยุดทำใจนิ่ง เบาๆหยุดนิ่งเบาๆหยุดนิ่งสบาย หยุดนิ่งที่กึ่งกลางตัวเรา กลางกาย ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกลางท้องเหนือสะดือสองนิ้วมือเนี่ย ให้ใจหยุด ใจนิ่งเบาๆได้ไปนะ ทำใจหยุดทำใจนิ่งเบาๆจะหยุดได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่าง หน้าที่เราคือทำไปเรื่อยๆมันเผลอคิดเผลอฟุ้งเผลอหลับก็ช่าง พอรู้ตัวก็ทำใจนิ่งๆใหม่ ทำใจหยุดทำใจนิ่งเรื่อยไป ทำใจนิ่งๆสบาย สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ทำใจนิ่งๆไป สัมมาอรหังไป ก็คือประคองใจนิ่ง สบาย หรือเราชอบนึกนิมิต เช่นนึกถึงภาพองค์พระ จะองค์พระที่เราให้คอ องค์พระที่โต๊ะหมู่บูชา องค์พระที่ตามวัดวาอารามต่างๆองค์ไหนก็ได้ที่เรานึกง่าย นึกภาพองค์พระนั้น ด้วยใจสบาย นึกภาพองค์พระ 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 นึกไปเรื่อยๆนึกภาพองค์พระพุทธรูป อย่างสบาย ใจเย็นๆค่อยๆนึก ด้วยอารมณ์สบาย ใจเย็นๆนึกภาพองค์พระ นึกได้บ้างไม่ได้บ้างก็ช่าง นึกเบาๆเหมือนนึกถึงปุยเมฆ นึกถึงภูเขา นึกถึงท้องฟ้า นึกถึงต้นไม้เนี่ย ก็เกิดภาพต้นไม้ ท้องฟ้าหมู่เมฆ ภูเขา เกิดภาพในใจเราได้หมดเลย มันต้องนึกเบาๆอย่างนั้นนะ นึกภาพองค์พระนึกเบาๆจะปรากฏภาพเกิดขึ้นอย่างง่ายๆก็ค่อยๆปะติดปะต่อภาพไปเรื่อยๆนึกเบาๆเรื่อยไป นึกสบายๆใจเย็นๆค่อยๆทำ ชอบวางใจนิ่งๆก็วางใจนิ่งๆจะเป็นความมืด เป็นความสว่าง ก็ดูไปเรื่อยๆอย่ากังวลว่าทำไมไม่สว่าง ทำไมเคยสว่างแล้วไม่สว่างอะไรเหล่านี้เป็นต้น ไม่ต้องนึกอะไรทั้งสิ้นเลย ทำใจนิ่งๆสบายๆเดี๋ยวใจหยุดใจนิ่ง ก็เข้าถึงดวงธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย ส่วนใครที่ชอบนึกนิมิต ภาพดวงแก้วภาพองค์พระเป็นต้นเนี่ย ก็นึกเบาๆเรื่อยไปเลย ชอบองค์พระ ก็นึกองค์พระ นึกภาพองค์พระ ไว้ในใจเรา นึกภาพองค์พระ ซ้ำแล้วซ้ำอีก นึกภาพองค์พระ เบาๆใจสบาย ให้ใจ หยุดใจ นิ่ง ดูประสบการณ์เราเรื่อยไป ดูธรรมะเราเรื่อยไป และสุดท้าย จะเป็นธรรมะที่ใส สว่าง เป็นดวงที่ใส สว่าง เป็นองค์พระ ที่ใส สว่าง จะเป็นธรรมะ ที่ใส สว่าง เกินควรเกินคาดเลย เพราะฉะนั้นค่อยๆประคองใจนิ่งๆหยุดนิ่ง สบายๆค่อยๆทำใจเย็นๆค่อยๆประคองใจนิ่งๆอย่างนี้เรื่อยไปนะ ให้ใจหยุดใจนิ่ง ใจใสๆเข้าถึงธรรมะสว่างไสวทุกคนเลยนะ